พฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์เทมนะคะจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คนราศีพฤษภตั้งจิตนิ่งๆแล้วส่งกระแสจิตมาหาอาจารย์เลยนะคะ
อ่ะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้ต้องหมุนเงินนะ หมุนเงินต้องหาเงินอะไรบางอย่างหรือการกู้ยืมหรือหาเงินอะไรบางอย่างมีเรื่องลังเลใจตัดสินใจด้วยขึ้นทั้งสองใบเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นมาแล้วมีไพ่บอกว่าการคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้
อืม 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 อืมอืม
ใจคิดเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่าง นั้นมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานโปรเจกต์ การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ และมีไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์การเริ่มงานใหม่โปรเจกต์หรือการสอบแข่งขันช่วงชิงอะไรบางอย่างนะครับก็จะสำเร็จด้วย
ค่ะ ค่ะ
เช่นกัน มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างด้วยนะแล้วก็ เนี่ยใจคิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ
สำหรับภาพรวมชาวราศีพฤษภนะคะก็ถือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะคะนิดหน่อยนะคะที่ต้อง วิตกกังวลอยู่นะคะ
แต่ก็สำเร็จนะแต่ก็สำเร็จสำเร็จชาวราศีพฤษภ
อ่ะ สำเร็จค่ะ ถือว่าสำเร็จเลยนะคะ
อ่ะ
มาดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะอาจารย์ค่ะการงานชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ตั้งจิตนะเรื่องการงาน
ตั้งจิตนะคะเรื่องการงานค่ะ
การงานโอ้โหปวดหัวมากเอ็นดูจังเลยดูนะงานราษฎร์งานหลวงเพียบ
เป็นยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาปวดหัวสารพัดสิ่ง
ค่ะ
แต่มันคุ้มค่ามันได้เงินทำไปเถอะ แล้วมีคิดเรื่องการโปรเจกต์หรือการเดินทางต่างจังหวัดหรือทำอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มีผู้หญิงที่มีอำนาจก็อาจจะเกี่ยวข้อง The Empress จักรพรรดินีด้วยเช่นกัน
นะคะ
นะครับ
ถือว่าในเรื่องการงานดีค่ะได้รับการสนับสนุนดีจากผู้หญิงนะคะ
ก็ถือว่าโอเคนะ อืม จากผู้หญิงนะ
อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์หัวหน้างานอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ หรือผู้ใหญ่ที่คอย
ค่ะ
support
นะคะต่อไปเป็นเรื่องของการเงินค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพฤษภการเงินเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะตั้งจิตนิ่งๆนะคะ
ราศีพฤษภ โอ้ไม่ต้องกังวลใจ
เป็นยังไงคะ
มีความลังเลใจอะไรก็ตามปวดหัวสารพัดสิ่งยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มไม่ต้องกังวลใจเรื่องเงินเดี๋ยวจะหาได้แต่อาจจะไม่ได้ตามคาดนะ
ค่ะ ค่ะ เงินเรื่องเงิน ค่ะ
ใช้คำคำนี้แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ยังได้
ได้ นะคะแต่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้า
นะครับ อืม
ที่เราคาดหวังไว้นะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินน่าจะผ่านได้มาดูเรื่องของโชคลาภกันค่ะอาจารย์คะโชคลาภของคนราศีพฤษภมีไหมคะเดือนนี้คนราศีพฤษภที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะตั้งจิตมาเลยค่ะนะคะ
ใช่
เป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ
โชคลาภได้มาก็เสียไปเลยนะ ได้ได้ได้แต่ต้องมีเหตุต้องจ่ายออกจ่ายออกเยอะด้วยส่วนความรู้สึกมันเรื่องบางเรื่องแต่ก็ช่างมันเถอะก็ขอให้มันได้แหละ
ค่ะ เอาได้มาค่ะ
แต่ให้มีสติในการใช้จ่ายแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
และมีโครงการเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศด้วย
อ่า
ช่วงเดือนนี้เลยนะครับ
ค่ะ อ่ามีโครงการนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ต้องคิดมากหรอกก็ถือว่าเราได้พักผ่อนแล้วกัน
นะคะก็ถือว่าการงานการเงินโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
อืม โอเค
ค่ะผ่านไปค่ะครบถ้วนนะคะสำหรับคนราศีพฤษภนะคะ